สวัสดีค่ะมาอยู่กับช่องเพลงซ่าหมาแสบแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธี ซูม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 แต่ไม่ได้ใช้บ่อยคือรู้ตั้งแต่ ประชามแต่ไม่ได้ใช้เลยนะไม่อยากใช้เพราะว่า มันใช้แล้วมันแหลก ใช้เสร็จปุ๊บแหลกเวอร์แหลกมาก โคตรแหลกแหลกโคตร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 แหลกแล้วก็เลยไม่ค่อยใช้ซูมนะคะ เป็นหอบแบกหรือเปล่าไม่รู้ วิ่งมาแป๊บเดียว โอเคทุกคนมา ซูมแล้วก็ หดลงใช่ไหม อ๋ออ๋อ ขยายแบบนี้นะ ปุ่มปุ่มถ้าจะ ถ้าจะหดก็หดลงนะปุ่มนะดูนะปุ่มนะดูนะ อ่ะใช้อีกนิ้วนึงก็ได้ บูมอ่ะ อ่ะ อันนี้คือแบบซูมนะแบบ ฮิซีกูตา เข้าไปก็ปึบปึบปึบนะ ออกไปก็ปุ่มปุ่มปุ่มคือตั้งแต่อยู่ตรงเนี้ยออกไปเลื่อนออกไปแบบนี้นะถ้าจะเข้าก็ปึ๊บปึ๊บนะอันนี้เราปุ่มนะ ปุ่มคือการซูม คือการซูมจะ ออกก็ ตึกถ้าจะซูมนิดนึงก็ ค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ คือจมูก อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ชุบให้ดูรูจมูกใกล้ๆนะ แล้วก็ซูมเข้าไปอีก ซูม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  รูจมูกมีอะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้หรอ ชอบเอา cotton bud แป๊บนึง แป๊บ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  เอ้ย โอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บาย ออกไปปุ๊บ แหลกโคตรโคตร ซูมขนาดเมื่อกี้นี่นะซูมโคตรบ่อยไอ้แหลกก็ต้องแหลกให้สุดค่ะ บาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ พูด แล้ว โอเค ก็ใครที่ทำสำเร็จก็อย่าลืมกด ไลค์นะคะ ใครที่ทำไม่สำเร็จก็ไม่ห้ามกด dislike นะคะ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เนาะ แล้วก็คอมเมนต์บอกว่ามือถือเป็นมือถือรุ่นอะไร แค่นี้นะคะ ก็คอมเมนต์บอกหน่อย ไม่ใช่เป็นมือถือกด กด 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 กดไปได้นะ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ บาย ไม่เลียกล้องไม่จุดกล้อง จุดแบบ